ฮัลโหลทุกคนวันนี้พรีมก็พามากินอาหารทะเลสดที่ตลาดราไวย์ภูเก็ตมีของสดให้เลือกซื้อเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกหรือว่าหอยนะคะมีกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มาก หลังจากนั้นเราก็จะเอาของสดที่เราซื้อนะคะ ไปให้ร้านอาหารปรุงให้ค่ะ ซึ่งมีหลายร้านให้เราเลือกมาก แต่ว่าวันนี้นะคะ เราเลือกเป็นร้านมุกมณีค่ะ อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารสดที่เราซื้อเลย ราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยค่ะทุกคน อยู่ที่ของที่เราชั่งนะคะ1โล100 บาท2โล175 บาทเองค่ะ บรรยากาศคนเยอะมาก แต่ว่าอาหารนี้ก็คือเสิร์ฟเร็วสุดๆ ซึ่งเมนูที่สั่งไปนะคะ ก็มีกุ้งย่างข้าวผัดไข่ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปลาทอดน้ำปลา ส้มตำปูม้าสดแครงลวกหอยหวานย่างนะคะ ส่วนกุ้งที่พรีมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือกุ้งลายเสือเนื้อหวานเด้งสู้ฟันมากไม่ผิดหวังเลยค่ะ ทุกอย่างคือดี happy มาก สดหวานฉ่ำกรุบกรุบ10 เต็ม 10 เลยค่ะ ใครอยากกินอาหารทะเลสดๆนะคะ ก็อย่าลืมแวะมากินได้